ในช่วงที่ศัลยกรรมในบ้านเราบูมช่วงแรกๆอะถ้าคนนึกอะไรไม่ออกไปทำจมูกกันเถอะเธอ แต่พอมายุคนี้เนี่ยมันเริ่มไปไกลกว่าจมูกแล้ว ตาดึงหน้าแล้วเทคโนโลยีต่างๆมันก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา
การทำศัลยกรรมแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงเยอะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงเยอะแปลว่าถ้าทำดีและถูกชีวิตเปลี่ยน ถูกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ
อ๋อไม่ใช่ว่าไปฟังมาว่าเฮ้ยไปทำที่นี่สิดี
นะครับ
แต่พอมาทำปุ๊บเอ้ามันไม่เข้ากับเราแล้วมันดูไม่สวย
ใช่ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วผิดวิธีเราคงเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
ค่ะ
ดารา นักแสดงนะครับหลายๆคนที่ไปทำแล้วเออทำทำไมนะ
ค่ะ ไม่ทำอย่างดีสักกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมมันเป็นเรื่องของ trust การผ่าตัดกระบวนการผ่าตัดเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือเลือกศัลยกรรมที่ถูกต้องก่อน ถ้าเลือกผิดวิธีผิดตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกัดกระดุมเม็ดแรกผิดอะครับ